สวัสดีค่ะล้อโตคนเฝ้าไร่มื้อนี้ เร่งงานพี่น้องเร่งงานเหลือวงเดียวนี่ล่ะชุดนี้เหลือ วงเดียว ที่แรกว่าจะให้ได้ส่งมื้อนี้บ่ทันค่ะ ฝนก็ตกเบิดมื้อ เสร็จไปแล้วสามวงเหลือวงเดียวนี่ล่ะค่ะล้อหน้า เร่งซอยกัน อ่ะ ติดเล็บค่ะ ติดเล็บติดเล็บ มื้ออื่นน่าจะได้ส่งค่ะ ปิดได้วันนี้แต่สีไม่แห้งค่ะบ่มีอ่าแดดเลยมื้อนี้ ฝนเบิดมื้อ หาแดดจะพ่นสีกะบ่มีค่ะ พิกัดหนองคาย อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายค่ะ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ วงล้อโตวงนี้สูงร้อยแปดสิบเซนติเมตรค่ะ ตัวนี้วงนี้เป็น วงล้อหน้าค่ะ อีกวงหนึ่งพ่นสีเรียบร้อยเหลือวงเดียวนี่ล่ะกำลังเร่งค่ะ ว่าจะเสร็จทันบ่ทันค่ะมื้อนี้ แดดก็บ่มี มีแต่ฝน นี่ ตกคักตกแน่ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ช่างปาวคนเฝ้าไร่ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ หก สอง สอง สาม สอง ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ หก สอง สอง สาม สอง ช่างปาวคนเฝ้าไร่ค่ะ หรือติดต่อสอบถามมาทางเพจคนเฝ้าไร่นะคะ ต๊อกต๊อกคนเฝ้าไร่ YouTube คนเฝ้าไร่ Facebook ช่างปาวคนเฝ้าไร่ หรือว่าคนเฝ้าไร่ฮ่องเต้คนเฝ้าไร่นะคะ ตัวนี้เป็น สูงร้อยแปดสิบ ถ้าร้อยแปดสิบจะมีเหล็ก ขออ้อยยี่สิบมิลนะคะ จะมีเหล็กขออ้อยยี่สิบมิล ตัดกากบาทค่ะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น เอ่อเหล็กขออ้อยสิบหกมิลค่ะ ข้ออ้อยยี่สิบมิลมิลตัวเนี้ย ตัดกากบาทค่ะ เพื่อให้วงล้อแข็งแข็งแข็งแรงขึ้นนะคะ จะได้บ่อ่อน สี่ทั้งเบิดสิบหกสี่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ขอต่อยาวนี่สามสิบเซนใช่ไหมสามอ๋อสี่สิบเซนตัวนี้สี่สิบเซนข้อต่อยาวสี่สิบเซนนะคะ ตัวนี้ สี่รูรถไถเดินตามเขาค่ะ ส่วนล้อหลังจะเป็นหกรูนะคะล้อสลีเร่งงานซอยกันค่ะ เพราะว่ามืออื่นสร้างบ่ได้อยู่ ก็เลยจะปิดงานให้แล้วมื้อนี้ ช่างหยุดสองวันนะคะ ไปตัดปาล์มซะก่อนปาล์มสุกหล่นเต็มแล้วน้ำกระท่วมค่ะพี่น้อง <laughs> น้ำโขงอยู่ขึ้นมาท่วมป่าปาล์มแล้ว ไปเอาปาล์มก่อนค่ะเร่งงานตัวนี้แล้วก็จะเป็น เอ่อเทรลเลอร์รถสมต่อนะคะ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อ ค่ะรีวิวแต่เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ